มันอันกัมบาบาบูตาตาไปอันไหนคมตาเต อืม
แกเอ้ย
โอ้หัน
เลย
เขาจะเป็นเบาเหรอเนาะ
อืมเขาทำฟันมาใหม่ใช่ไหมฟันเขาหายหล่อแล้วนะครับเขาทำฟันมาใหม่นะครับกัดเลยครับโอ้โหทำฟันมาใหม่ครับผมหล่อมาก
บอได้ใช้ป้อนเข่าได้เมื่อกี้ใช้มือให้
อืมหล่อมากครับ
เจียปากเจ็บๆอยู่นะก็ฉันจะป้อนืนะ
อ มไปทำฟันมาใหม่ดูฟันนี่ฟันนี่เอาปากเอาปากเอาปากได้ปากได้โอ้โหทำฟันมาใหม่ฟันสวยแล้วครับ
อ่ะ
ว้าวอืมอร่อยมาก อืม กินข้าวเหนียวเหรอครับเจ๊ชอบกินข้าวเหนียวนะครับไหนดูฟันนี้ดูฟันนี้เอาปากได้ปาก
ร้อนไปนะมันร้อนนะ
เอาปากเอาปากเอาปาก
จีนจีนไปนะ อืม
อืม
เอาแต่จานมาพอ
ว้าว ว้าวดูฮ้อนได้เนี่ย ว้าวร้อนมาก อร่อยไหมครับเป็นไงมั่งฟันใหม่เป็นไงมั่ง
เผ็ดเผ็ด
ฮะ
เผ็ดเผ็ด
อืมเผ็ดมากนะลูกนะ
โอ้ยเผ็ดที่ไหนละมั่วตลอดเลยไม่ได้เผ็ดเลย
มาเด้อมาเด้อ
อุ้ย
เผ็ดเหรอครับ
อุ้ย แม่งยังอ่ะนี่
นี่ครับพี่ตูตึงเหรอ
หืม
ว้าวเผ็ดมากเหรอเผ็ดไหมครับ
ไก่ไก่บ้านหรือไก่พันธุ์น่ะ
ไก่บ้าน
อืมจะไกลบ้านเดี๋ยวนี้
จะไก่บ้านเลย
อุ้ยแมงอะไรเนี่ย
ใกล้ตลาด
สอนมันเกือบเขาอีเจียวได้ยัง
อ๋อกินข้าวพอดีเลย ตั้นแถมตั้น
เอ้าไม่แล้วบ่กินบ่
ว้า
อากาศสีเกโก
ว
มันเดียดเลย
ฟันขาลงมาแล้วว้า
อยากเอามานางน้องผีเต้
ว ฟันใหม่ครับแทะเลยครับ ว้าวอร่อยมาก
ว้า ว
อร่อยมาก
สวัสดีครับลูก
โอ้โหฟันสวยมากโอ้โหโอ้โห
อ๋อ
ฟันหมาสวยมาก
ในจด
ไม่ก่อน
อ๋อ my god
Oh my god My god
พลังโค ปวดดะปวดหัวหมายกวาด
เป็นยังไง
ว้าว ว้าว โอ้ฟันใหม่กินอร่อยมากว้าวระวังไม้ไฟไฟแหลม
ระวังไม้เอาไม้ไฟแหลมแหลม
หักไปแหลมออกยังครับ
ตุย
อ่ะ
อืม
เขาไม่ตังหักให้
มันจะทางปาก
อ่าไปแหลมออกก่อนนะครับ
ดึงอันนั้นออกก่อน
หักเลยก็ได้ครับเดี๋ยวจะแทมปากนะครับโอ้ย ว้า
หากินยังจับใบใหม่หนึ่ง
วโอ้โห
มะเมาตาสะ
เอง
นะโมตัสสะ
ไอโต ฮโต
สัมมา
ซามา
สัมพุทธัสสะ
ตาตาตุสะ
อืม
นอนนตาสะ
ภะคะวะ
อืม
ไอโต
โต อะระหะโต
อันโด
สัมมา
ซามา
โอ้ย
นุเปสะ
ให้พรให้พรตอนกินข้าว
นอนนตาสะตาโต
เนนกู
โต ซามา
กินข้าวได้แล้วครับ ให้พรตอนเช้า
อ่ะ โอเคเชิญรับทานก็ได้
นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ